กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกคนและทุกท่านกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับโอเคนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากเพื่อนทุกคนครับเหมือนเดิมเลยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเนาะเพื่อนๆและก่อนที่จะไปรับชมรีวิว ไอ ดี เกมนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราได้ ไอ ดี นี้มายังไงโอเคไปดูกันเลยครับโอเคนะครับทุกคนก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมารับโค้ดก่อนเลยนะครับขั้นแรกก็ให้เพื่อนทุกคนครับมาดูที่ด้านบนสุดเหมือนเดิมเลยนะครับหรือถ้าใครขี้เกียจดูด้านบนครับก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงที่รูปกระดิ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมองตรงที่รูปกระดิ่งทันนะครับก็มองไปนะครับส่วนผมจะมองด้านบนนะครับทุกคนก็มาดูรหัสโค้ดกันหน่อยละกันนะครับก็รหัสโค้ดนี้ก็จะเป็นส่วนของ พี หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับทุกคนหรือว่า พี หนึ่ง เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับทำการคัดลอกในส่วนของตรงนี้ไปได้เลยนะครับหรือว่าจำเอาก็ได้นะเพื่อเป็นรหัสโค้ดที่แบบโคตรจะง่ายนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเขาเรียกว่าเติมโค้ดนะครับแล้วก็เอามาวางได้เลยนะมาลองดูซิว่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับทุกคนมา โอเคนะครับทุกคนก็ยังสามารถรับได้อยู่นะก็ยังไงอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับใครได้มากน้อยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนมาดูซิว่าวันนี้จะได้กันเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆวันนี้ได้มาเก้าสิบสองฟรีดีนะครับทุกคนมาดูซิว่าจะจัดอะไรได้มั่งนะครับทุกคนโอเคมาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จัดเป็นในส่วนของได้กับหมดนะเพื่อนจะเว้นเก้าเก้า วันนี้จัดเป็นในส่วนของอัพเจ็ดตึงดีกว่าเพราะว่ารอบแล้วเราจัดอัพเจ็ดโคตรเทพไปนะครับเดี๋ยวนี้เรามารีวิวอัพเจ็ดโคตรตึงกันหน่อยละกันนะครับทุกคนเขาก็การันตีนะครับ อัพขั้นต่ำ สามถึงสี่ กระบอกนะครับแล้วก็ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ปลดล็อก Booyah Pass นะครับแล้วก็ ไอ ดี เกมไม่มีปัญหา สามารถเกมทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับรับการ ไอ ดี เกมสามเดือนเลยนะครับมาไม่พูดเยอะแล้วขออนุญาตเลยละกันนะครับทุกคนจะเลย โอเคนะครับทุกคนก็ได้ ไอ ดี มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงจะเอาไปรีวิวให้ดูด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไงเราว้าไปเจอที่หน้า ไอ ดี เกมกันเลยละกันนะครับ
A few moments later.
ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับเพื่อนๆคนและนี่นะครับก็คือ ไอ ดี อัพเจ็ดตึงนะครับเพื่อนๆคนก็อัพเจ็ดตึงก็จะได้อัพน้อยกว่า โคตรตึงโคตรเทพอะไรสักอย่างที่เรารีวิวกันไปในรอบที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิวในส่วนของอัพเจ็ดตึงตัวเก่าให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะว่าความแตกต่างจะขนาดไหนนะครับทุกคนก็จากอ่ารีวิวจากภายนอกกันเลยแล้วกันนะครับก็มีในส่วนของเสื้อบอลนะครับเบอร์สามสิบนะครับแล้วก็มีส่วนของหัวขาวไพ่ปากดำแล้วก็มาส่วนของปีกนกแดงนะกางเกงปีกนกแดงนะครับแล้วก็ที่ถืออยู่นั่นก็คือ เอ็ก เอ็ม แปด ไก่โอ๊กนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับภายนอกเนาะเพื่อนๆโอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวจะรีวิวในส่วนของปืนอัพให้ด้วยแล้วกันเนาะก็กระบอกแรกนะครับยกให้เป็นในส่วนของกอซ่า อัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนเออจำด้วยนะเพื่อนอันนี้กระบอกแรกนะครับและกระบอกที่สองครับเป็นส่วนของซองควงอัพเลเวลเจ็ดนะครับท่านี้ถือว่าตึงนะตัวผมเองผมยังชอบเลยนะเพื่อนแต่พักหลังนี้ไม่ค่อยมาเห็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆคนกระบอกที่สามครับเป็นในส่วนของ เอ็ม โฟร์ อัพเลเวลเจ็ด อันนี้มันทอมสัน <laughs> ขออภัยนะเพื่อนทอมสันกับ เอ็ม โฟร์ มันคล้ายกันนะครับอันนี้คือทอมสันนะขออภัยนะครับที่ให้ข้อมูลผิดนะครับเพื่อนคนทอมสันอัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนเออนะครับให้ข้อมูลผิดแล้ว <laughs> กระบอกที่สี่นะครับเป็นในส่วนของฟาร์มาร์อัพเลเวลเจ็ดนะครับเพื่อนๆคนก็จะได้มาทั้งหมดสี่กระบอกครับอัพเจ็ดตึงนะครับได้มา สี่กระบอกนะครับก็โคตรเทพนะครับรู้สึกว่าจะได้มา ห้าถึงแปด กระบอกเจ็ดตึงได้ สามถึงสี่ กระบอกนะครับแต่ขั้นต่ำเขาให้สามแล้วนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับแต่ความแตกต่างในของแต่ละ ไอ ดี นะเพื่อนก็ แตกต่างไหมถามว่าแตกต่างไหมมันแตกต่างกันอยู่แล้วเรื่องปืนอัพนะแต่เรื่องแฟชั่นผมให้พอๆกันเลยนะเพื่อนตึงเหมือนกันเลยนะครับแค่แตกต่างแค่ปืนอัพนั่นเองอันนั้นที่เราได้ไปรอบแล้วได้รู้สึกน่าจะแปดกระบอกนะครับอันนี้ได้สี่กระบอกครับมีทอมสัน กอซ่านะครับแล้วก็ซอง ซองควงอัพเจ็ดนะครับแล้วก็ฟาร์มาร์อัพเลเวลเจ็ดนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของท่าทางนั้นก็โอเคนะครับเพื่อนๆไม่ได้แย่นะท่าทางก็มาให้พร้อมแอคเออเนี่ยยิ่งท่าเนี้ยมีด้วย <laughs> โคตรตึงอะท่าเนี้ยชอบอะท่าแบบชอบในท่าเดินมันอะเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็จะมีประมาณเท่านี้แหละนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอัพโคตรเทพนะเพื่อนย้อนกลับดูคลิปเก่าได้เลยนะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมไปรับโค้ดกันด้วยนะใครได้มากน้อยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากเพื่อนๆฟังนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับทุกคนมันสำคัญไหมมันก็สำคัญแหละนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ยังไงนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับก็ ไอ ดี นี้ขอสัก อืมสิบห้าไลค์ไปถึงเมื่อไหร่แจกเหมือนเดิมงั้นไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ